คนดูสีหน้าตอนนี้ไว้ครับ
จะเจ็บไหมนะทำเขาไว้เยอะด้วย ที่ผมทำให้ลูกค้าเจ็บก็ตั้งใจนะครับ เพราะว่าอยากจะให้ผลงานออกมาดี ไม่ได้โดนเข็ม 6-7 ปีแล้วมั้ง
เป็นไง ชอบไหม
ชอบ มันชาหมดแล้ว ที่ร้านได้ถ้าพี่ซื้อกระดาษมาเดี๋ยวผมพิมพ์ให้เข้าไปนี่
ไปดูสิไปดูสิไปดูสิ
ผมว่าได้นะเพราะว่าใช้สีแท้นี่ตั้ง 5-6 ปีแล้วสียังสดอยู่เลย
น้องครับ
ครับ
ใครรับน้องเข้ามาทำงานครับเนี่ย
อ๋อผมเป็นฟรีแลนซ์ครับอันนี้ทางร้าน MIMP Tattoo เขาจ้างผมมาชั่วโมงละ800ครับ
โห800เลยเหรอพี่
ใช่ครับ
พี่มาจับกล้องมาเดี๋ยวผมไปกวาดเอง
ต่อไปเราจะเรียกว่ากิจลายพราง ว่าจริงเหรอพี่
ว่าจริงดิ
โอ้โห กิจวัยรุ่นสร้างตัวนะเนี่ย
นี่ต้นฉบับมันอันนี้รูปวาด
กิจออนิวเนี่ย
มันเป็นเครื่องยนต์ไง
โหดมาก
วาดตั้งนานน่ะน้องให้วาด
วาดอะไรทำอะไรพี่ จริงๆถ่ายรูปแล้วก็มาใส่ก็บอกว่าวาดก็ได้นะ
ก็เหมือนกันนะจริงพี่ไม่ต้องวาดก็ได้นะ
6 เดือนน่ะกว่าจะเสร็จ
โอ้
ถือว่าวาดทีละหน่อยแบบว่ามันรายละเอียดมันเยอะแล้วผมตาลายว่างผมวาดอะไรเงี้ย
เก็บภาพพี่กิจไว้ก่อนตอนยังชิลอยู่ นี่ชิล
ไม่เท่าไหร่
แค่แขนเอง
ไม่เท่าไหร่ก็บอกเลิกแล้ว
ไม่ได้
ผมว่ามือเบา
มือเบากลัวไม่ติดเลยดิ
ติดผมตั้งลูกค้าติดทุกคนติดหวัด ช่างใส่แมส
เอ้ยแป๊กไม่ทายาชาให้พี่กิจก่อนนะเดี๋ยวก็ต้องไปรอกันอีกเนี่ย
ไม่เคยมีใครใช้นะร้านเนี้ยอย่าชา
ถือว่าเป็นการดูถูกช่างเลยนะเนี่ย
อื้อหือ
เทได้ลูกค้าครั้งนี้แล้วอันนี้เทสจริงๆนะไม่ชา
กาแฟอาจจะช่วยได้
คนดูสีหน้าตอนนี้ไว้ครับ
จะเจ็บไหมนะทำเขาไว้เยอะด้วย
แต่นี่มึงจะเอาไอ้เด็กไอ้ครูนั้นออกโรงเรียน
ไอ้ครูนั้นออก
แต่ไม่กะดีแล้ว
แต่มีแต่พวกเรานี่แบบ
สักเขามาเยอะอะที่ผมทำให้ลูกค้าเจ็บก็ตั้งใจนะครับ เพราะว่าอยากจะให้ผลงานออกมาดีแล้ววันนี้ก็เป็นวันที่
ตั้งใจให้เจ็บ
โดนเอง
อะไรครับ
และคิดว่าน่าจะเจ็บไม่ได้โดนเข็ม 6-7 ปีแล้วมั้ง
สำหรับผมก็เต็มที่นะวันนี้ที่แน่นอน
ทุกครั้งที่เรา
เข้าไปในเครื่องบดอ่ะไอ้เครื่องไอ้เนี่ย
อุ้ย
แต่ผมว่าหน้าอกน่าเจ็บกว่าไม่จริงนะไม่ได้เอาอะไรมานะ
background เต็มไปเลย
GO ไง
สีใหม่อะไรอย่างเงี้ยสวยไหม
โอ้นั่นเจ็บจุดเจ็บ
มันมีตัวละครข้างหลังผม
แต่สายฟ้ามีแน่ๆ
ชอบไหม
ชอบ
ให้มันแบบไม่ติดกันเกินไปนะเวลาลงเงาลงอะไรมันจะได้เด่นเป็น
เพราะผิวมันเข้มไงเข้าใจอยู่สวยแล้วแหละ
เดี๋ยวทำดอกบัวก็มีนกนี่เดี๋ยววางทีหลัง
โอเค
ลองดูกัน เพราะว่าพี่กิจเขาจะเอาเงาด้วยวันนี้ให้จบไปเลยตรงเนี้ย
เฮ้ยไม่ได้บอกซะหน่อย
ไหวไหม
ไหวดิโถ
ในบุ๊กอีก
เอานะ
เอา
เป็นไงบ้างครับ
ไม่เห็นเจ็บเลย เฮ้ยจริง
เอาเรื่อง
อย่างนี้ได้ทั้งวันน่ะ
เฮ้ย
จริง
เฮ้ย พี่ออโต้ใช่ไหม
auto start
แล้วผมจะวางโทรศัพท์
เป็นไงพี่
ทนได้
มือผมเบาไหมเบากว่านี้หน่อย
เออ
ได้พี่ ว่างวะล่ะ มาช่วยแพ็คผักหน่อยดิ
เฮ้ยได้ด้วยเหรอ4 ปีหน้าเขาก็จะมาลงแคนดิเดตนายกใหม่เหมือนเดิมนั่นแหละ ถูกไหม
ใช่ ใช่ ไม่เหมือนธนาธรโดนตัดสิทธิ์ไปเลย10 ปีมั้ง
เนี่ยเป็นไงอ่ะ
ที่สักให้ลูกค้าแล้วลูกค้าแบบว่าซึมๆก็เพราะแบบนี้นี่เอง
ใช่มันจะแบบเจ็บแบบหดหู่
เออถามอะไรก็ไม่อยากจะคุยกับเราอะไรเงี้ยอ๋อเขาคงเจ็บ
ไม่น่าเลย
อืม
แป๊กมันเติมใหญ่เลยพี่มันเติมจุดเจ็บๆให้พี่ทั้งนั้นเลยเนี่ย
เต็มที่เลย
จะเสร็จแล้วเพิ่งมาถาม
สักแบบว่าแบบไม่มีชีวิตอ่ะ จุดไหนที่เจ็บเรารู้ว่ามันเจ็บเราก็ต้องพักให้เขาบ่อยๆตอนนี้ไม่เห็นบอกให้พักสักที
พี่แต่กับผมนะพี่ต้องบอกผมนะ
เสียเลยจบเลย
เรื่องจริง
แจ็คพูดอะไรไม่รู้เรื่องเลยอ่ะ
ใจไม่ทำเล่นเอา
ลูกผมมันรู้นะแต่มันพูดได้จบไป
ลองแกะดู
คือตามใจผู้ใหญ่ครับ
นะ ทำอะไรมันออกเองอ่ะก็บอกแล้ว
พรุ่งนี้มากำลังลอก อ๋อ เอาไม่มีใช่ไหม
ขับไปยันนู่นเลยนะ
ทำไมถึงเลือกเป็นปลากับดอกบัวครับพี่
ผมชอบงานช่างแป๊กอยู่แล้วครับผมก็เลยให้อิสระออกแบบเต็มที่แล้วครับปลาก็คือแบบเป็นคู่กันก็เหมือนเป็นครอบครัวแทนครอบครัวใจก็ชอบงานญี่ปุ่นอยู่แล้วตอนนี้ซัดไป2 ชั่วโมงครึ่งแล้วยังไม่พักเลยเนี่ยเนื้อยุ่ยหมดแล้วมั้ง
ยัง
สีขาวน่าจะเจ็บนะ
เจ็บไหมพี่
นี่สีอะไรเนี่ย
พี่ขาว
ไม่เห็นรู้สึกอะไรเลยนี่จะสัก2 คนได้นี่สักเลยเนี่ยอันนี้เรื่องจริง อ๋อ เดี๋ยวพี่เติมขาวให้นะแป๊ก
ไม่เป็นไรครับพี่
มันต้องมีพอนี่โหเก็บขาวให้ซะขนาดนี้
เลือดแทบไม่ออกพี่อิด
ไม่มีเลือดเลยใช่ไหมโห
ไม่มีแต่มันไม่ค่อยบวมนะคนผิวเข้มก็สักได้นะครับผม
แน่นเลยผมก็ชอบอย่างเงี้ยชอบแน่นๆเลย
พวกกับขอบเงี้ย
แต่จะไม่ติดอะ
ใช่นะ
ถ้าบางๆ
เดี๋ยวก็ drop ลง
ตอนแรกคิดว่าเจ็บกว่านี้ อ๋อกระดาษเหรอ
อืม
กระดาษก็ใหญ่เหมือนกันมันอย่างเงี้ย
ครับ
แต่ถ้าหลักพันอ่ะมัน ยิ้มแบบแห้งๆอ่ะเจ็บแบบลึกๆอะไรเงี้ย
ต่ำๆต้องมี26-27 ชั่วโมง
ปากเบี้ยวหมดแล้วอ่ะ ให้มันกินข้าวมันมีแรงเลย
ไม่น่าซื้อข้าวมันกิน ใส่ใหญ่เลยเนี่ย
<laughs>
ใช้เข็มลงเส้นเบอร์7กับเบอร์3ครับผมแล้วก็ใช้เข็มลงเงาเบอร์11เฉดเงาก็ไม่มีอะไรมากนะครับก็เป็นเฉดปกติ5ฝาแต่มันก็ไม่มีตายตัวนะครับอยู่ที่คนถนัดผมอาจจะใช้แค่2ฝาหรือ3ฝา ก็ขอขอบคุณร้าน Professional Tattoo นะครับที่สนับสนุนการเจ็บของพี่กิตในครั้งนี้นะครับผม
ผมชอบตู้เขานะร้าน Professional นะว่ามันสะดวกดีอ่ะเก็บอะไรได้หลายอย่างแต่ไม่ชอบตรงตู้ชั้นล่างครับที่มันมีกุญแจล็อกอ่ะไปเปิดเอาของแป๊กไม่ได้ไงมันล็อกไว้ขอบคุณร้าน Professional Tattoo ที่สนับสนุนให้ผมได้เจ็บในวันนี้ มันชาหมดแล้ว
เห็นหน้าแป๊กมานาน วันนี้โดนน้ำหนักมือน้องไปให้กี่คะแนนครับพี่
ว่าตอนเดินเส้นเจ็บอยู่ครับความเจ็บก็ประมาณเต็ม10ประมาณ8ก่อนไล่เงาความเจ็บแค่5ครับบางจุดแทบไม่รู้สึกเลยวันนี้มาโดนเองคิดว่ามันน่าจะเจ็บกว่านี้ไงทนได้นะความเจ็บแค่นี้ไม่เท่าไหร่ครับไม่ใช่ว่าโดนแล้วสะดุ้งอยากจะเลิกเลยอะไรเงี้ยแล้วแต่ช่างไหวครับ อย่างเงี้ย ต้องการแบบนี้นะเขาจ่ายเงินเพราะเขาต้องการแบบนี้นะถึงเราเป็นช่างเราไม่ชอบใจเงี้ยแต่เราก็ต้องทำตามที่เขาต้องการ ไอ้ตามเกล็ดปลาเราลงไปแล้วใช่ไหมเรามาไล่เกล็ด
ไฮไลท์เด่นขึ้นมาหน่อย
ใช่ เอาเข็ม3นะเข็ม หรือว่าผมแข็งแกร่ง
กี่ปีแล้วนะพี่ที่ไม่ได้สัก
6-7 ปีแล้วแหละเดี๋ยวนี้เข็มมันคมหลายๆอย่างมันดีขึ้นนะอุปกรณ์สักสีอย่างเงี้ยเดี๋ยวนี้เข็มเล็กลงไงความคมมันก็มากขึ้นแล้วมันก็คงทนกว่าเข็มรุ่นเก่าๆ ปืนหาง่ายอ่ะ
จากปกติเลยนะ
นะ
ตอนนี้มีระบมตรงไหนบ้างไหมพี่
ตรงนี้
นั่งรอเป็นไงครับพี่กิต
สักเสร็จแล้วรู้สึกดีมากเลย
เมื่อวานเป็นไงเลิกกี่โมง
ไปเลิกเกือบเที่ยงคืนรวมก็ประมาณ7 ชั่วโมงครึ่งครับเขาสักแบบว่าไม่ให้ผมพักเลยไม่หยุดเลยอะไรเงี้ยพอเห็นเราทนได้ก็สักยาวเลยแต่ผมก็ถือว่าชอบมากเลยครับให้อิสระเขาเต็มที่แสงเงาอะไรเงี้ยผมผิวเข้มไงผมก็คิดว่าตัวงานอ่ะผมชอบเลยแหละไม่โดนเข็มมา 6-7 ปีกดไป7 ชั่วโมงครึ่ง
นี่ครับน้องๆหนูๆดูไว้นะครับ
วางงานไว้ก็คือว่าเต็มแขนแล้วก็มาที่หน้าอกนะครับอันนี้คือว่าสักแค่บางส่วนก่อนคราวหน้าค่อยมาต่อด้านใน
ไม่เจ็บจริงเหรอพี่แอบไปใช้ยาชามาปะเนี่ย
เป็นความเจ็บที่เราทนได้ครับแต่งานเนี้ยใจเราอยากจะได้ไงถ้าไม่ใช้ยาชามันก็ดีครับงานมันออกมาได้แบบว่าสมบูรณ์